สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ผมก็มีแนวเล่นมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกนะครับ กระป๋องกาแฟครับ กระป๋องกาแฟบ่มีหยังครับ เปิดฝาเรียบร้อย ผมจะเอาน้ำนะครับ เอาน้ำใส่ป๋องกาแฟ นี่ ใส่เต็มเลยพี่น้อง แล้วเรามาลองเบิ่งว่าน้ำที่ผมเทใส่เข้าไปนี่ มันสิไหลออกบ่ เบิ่งนะครับ มาลองเบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใด อันดับแรกผมสิเทเบิ่งเลยว่า น้ำที่ผมเทเข้าไป ผมได้เทเข้าไปในกระป๋องกาแฟแท้บ่ เบิ่งนะครับ นี่ครับ เบิ่งครับ เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ เป็นไงครับ เทคนิคง่ายๆ ครับพี่น้อง บ่มีหยังหลาย แค่มายากล <laughs> เอา เบิ่งใหม่พี่น้อง อู้ <laughs> เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ